สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับสวนแก้วมังกรไร่พ่อจอมนะคะ เช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราจะมาอัปเดตนะคะ การเจริญเติบโตของแก้วมังกร สายพันธุ์นะคะ Black Dragon หรือแก้วมังกรดำนั่นเอง สังเกตนะคะ ด้านนี้จะมี ดอกออกมาแล้วนะคะ ดอก อันนี้ดอกเล็กของเขานะคะ เราจะพาไปชมดอกที่ใหญ่ขึ้น นะคะ เราจะมาบอกว่าเขาจะให้ผลผลิตหรือให้ดอกในช่วงกี่ปีนะคะ อันนี้เขาเริ่มให้ดอกเราเป็นครั้งแรกของสวนเลยนะคะ อันนี้เป็นต้นพันธุ์ของเรา เราได้ต้นพันธุ์มา เมื่อตอนปีหกสาม ถ้า ประมาณปีหกสามนะคะ เราได้กิ่งพันธุ์มา เราก็สั่งซื้อมาเป็นกิ่งพันธุ์ นะคะ แล้วเราก็มาทำการกราฟเองนะคะ อันนี้ดอกเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็จะมีดอกที่ใหญ่ขึ้นมา อันนี้ใหญ่ขึ้นมานะคะ ดอกสีดอกของเขาก็จะมีลักษณะออกสีแดงเข้มๆไปหาสีดำนะคะ สีเข้มๆไปเลย กลีบเขาจะเรียงสวยมาก เราก็ได้มาเมื่อปีหกสามนะคะ แล้วเราก็ มากราฟ แล้วก็มาลงแปลงของเรา ถ้านับระยะเวลานะคะ ก็ประมาณน่าจะสองปีได้แล้วนะคะ อันนี้เพิ่งเพิ่งออกมาเลยนะคะ ตอนนี้จำนวนดอกที่ที่ ออกมาตอนนี้นะคะ ของเรา ต้นกราฟปลูกอยู่ที่ประมาณยี่สิบกว่าต้นนะคะยี่สิบกว่าต้น เราปลูกแบบราว ประมาณเกือบ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกต้นนะคะ แล้วก็ให้ ดอกออกมาน่าจะประมาณเกือบสี่สิบดอก เราจะมาดูอีกทีว่า เขาจะติดผล เยอะแค่ไหนนะคะ อันนี้เริ่มเริ่มเริ่มออกมาเยอะ อันนี้ต้นอายุได้สองปีนะคะ ดูแลดีพอสมควรใส่ปุ๋ย ตามระยะเวลาของเขา ปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยธรรมดา ปุ๋ยสามารถซื้อได้ตามตลาดทั่วไปนะคะ ไม่ได้มีอะไรพิเศษ ขอแค่เอาใจใส่นะคะ น้ำไม่ขาด ดูแลเรื่องน้ำเรื่อยๆ สังเกตต้นพันธุ์ว่า เขา ต้องการน้ำหรือยัง เขาแห้งเหี่ยวเกินไปไหมนะคะ ถ้าเป็นกิ่งพันธุ์ที่แบบเขียวๆนี่คือเขาสมบูรณ์นะคะ สมบูรณ์ แต่ถ้าเป็นออก ดำๆแดงๆหน่อย ก็จะไม่ก็จะเริ่มแก่แล้วนะคะ นี่จะเป็นกิ่งเขียวๆ ดอกเขาจะออกมาเป็นสี ออกม่วงๆแดงๆเข้มๆนะคะ อันนี้กำลังจะออกมาก็ก็เยอะพอสมควร อีกน่าจะประมาณสัก หนึ่งเดือน เราถึงจะรู้ว่าเขาจะติดผลให้เรา กี่ลูกนะคะ เราจะได้ชิมรสชาติที่แท้จริงของเขาแล้ว เพราะว่าเลยมันไม่เคยได้ชิมรสชาติสายพันธุ์นี้เลย เราก็ปลูกมาได้สองปีนะคะ ในประเทศไทย สวนของเราอยู่ที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะคะ บรรยากาศค่อนข้างดี แดดไม่เยอะมากนะคะ แต่ถ้าเป็นพื้นที่ที่แดดเยอะๆมากก็ควรจะมีสแลนมุงให้เขานิดนึงนะคะ อ่านี่ แต่ถ้ามี การเจริญเติบโตที่เปลี่ยนแปลงมากไปกว่าเดิมนะคะ เขาเริ่มบานดอกหรือเริ่มติดผล เราก็จะมาอัปเดตให้ ชมอีกทีหนึ่งนะคะ